ขบวนเจ็ดสองหกนะครับมาในเวลาสี่โมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับต้นทางกาญจนบุรีปลายทางจะทะม่วงนะครับ มอไซค์เล็งจะไปนัดนั่นเนี่ยไปจนได้ โอ้โหเฉียวคานบี อันตราย เขาลงอยู่แล้วจะครบอยู่แล้ว เย้ อ่านต้อมนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขาดเปิดนะฮะไปแล้วรอบสุดท้าย ของวันอังคารฮะไปแล้ว ขาดเปิดนะครับ